ในลำดับต่อนนี้ไป เป็นเวลาปฏิบัติธรรม คือการนั่งสมาธิภาวนา เพื่ออบรมจิตของตนให้สงบ อันจะเป็นบ่อเกิดแห่ง ปัญญาความรู้ความฉลาด ในสังขาร ทั้งปวงที่เป็นไป การนั่งสมาธิ ที่ได้กล่าวไว้แล้ววันก่อนว่า ต้องมีความตั้งใจ ในการนั่งสมาธิ เพราะ การนั่งสมาธิที่ บุคคลยังไม่สันทัด ย่อมจะเกิดอาการอื่นของนิวรณ์ เข้ามาฝางได้ง่าย เช่นความง่วงก็ดีความเมื่อยก็ดี จะเกิดขึ้นง่ายทำไมจึงเกิดขึ้นง่าย เพราะยังไม่มีอุบายแก้ใจ ยังไม่มีอุบายระวังใจของตน ให้ดำเนินทางตรง ต่อความสงบ พร้อมทั้งความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ ยังไม่มีเพียงพอ เมื่ออุบายและความเข้มแข็งทางจิตใจไม่เพียงพอ จึงมีความอ่อนแอ ต่อการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่ออ่อนแอก็จะเกิดอาการง่วงอาการเมื่อย อาการเบื่อหน่าย และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันยากไปหมด ไม่มีอะไรที่จะแช่มชื่นเบิกบานเลย นี่เป็นลักษณะของถีนมิทะ ในนิวรณ์เข้ามาครอบงำ <coughs> มันผู้ที่นั่งสมาธิ จะต้องมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ มีความอดทน ถึงเวลานั่งสมาธิ ควรหาอุบายให้ใจเกิดความแช่มชื่น เหมือนกับว่าเวลานี้ เวลาที่นั่งสมาธินี้ เราจะเข้า อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า อันประเสริฐของเรา เพื่อให้จิตใจของเรา น้อมไปเพื่อความยินดี นี่เป็นอาการอย่างหนึ่ง และอื่นๆอีก คือต้องนึกว่าถึงเวลานั่งสมาธิครั้งใด อยากให้ถึงเวลานั่งสมาธิเร็วๆ และอยู่ในการนั่งสมาธินานๆ พยายามปลูกฝังในใจให้มีอุบายอย่างนี้ เพื่อให้ความ อ่อนแอ ความท้อถอยต่างๆค่อยๆลดระเบาบางหายไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ว่าอะไรขึ้นอยู่กับกำลังใจ จึงมีคำสอนไว้ว่า ยาวะเมเทวะปุริโส หมายความว่า เมื่อเกิดมาเป็นบุรุษคือเป็นชาย ต้องพยายามร่ำไปอย่าอ่อนแอ การนั่งสมาธิ ถึงแม้จะนั่งเฉยๆไม่ได้ออกแรงก็ตาม แต่ก็เป็นงานที่เหนื่อยอย่างหนึ่งคือต้องอดทน ต่อความเป็นอยู่ในอริยาบถเดียว และสังขารร่างกายของคนเราเมื่ออยู่ในอริยาบถเดียวนานๆทุกข์ก็เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ อย่าพะวงถึงทุกข์เหล่านั้น ต้องพยายามดูที่จิต พยายามนำพุทโธเข้ามาไว้ในจิตให้ได้ และมีสติคอยรู้ไว้ว่าพุทโธอยู่กับสติอยู่กับจิตหรือยังจิตของเรา อยู่กับพุทโธหรือยัง ถ้ายังไม่อยู่ก็พยายามหาทาง ให้นึกถึงพุทโธและอยู่ให้ได้ ด้วยการอุบายต่างๆเช่น หายใจเมื่อเมื่อพุทโธไม่อยู่ในใจก็ลองหายใจเข้าแรงๆหายใจออกแรงๆหรือหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆเพื่อให้จิต คิดอยู่กับอาการที่หายใจเข้าออกนี้ซึ่งผิดปกติ จะเป็นการถอนความที่เข้าไปยึดว่าเดี๋ยวจะเมื่อยเดี๋ยวจะปวดหรือปวดแล้วเมื่อยแล้ว ออกจากจุดนั้น มาสนใจในอาการแปลกๆคือหายใจเข้ายาวออกยาว เข้าสั้นออกสั้นเหล่านี้เป็นต้น รู้จักเปลี่ยนแปลง ให้เหมาะสมกับจริตและและอาการที่ เกิดขึ้นเช่นความง่วงเหงาหานอนเป็นต้น ถ้าอาการง่วงเหงาหานอนเกิดขึ้นแล้วไม่แก้ไข ไม่มีโอกาสที่จะชนะ ความง่วงนั้นได้เลย ความง่วงนั้นมีด้วยกันทุกคนไม่ว่าใคร เพราะการนอนหลับเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง แต่ร่างกายชีวิตจิตใจนี้ฝึกได้ ให้มีความพักผ่อนพอสมควร หรือถ้าหากว่ามีความง่วงเกิดขึ้น ก็นึกในใจว่า ตั้งแต่เราเกิดมานั้น ความง่วงนี้ก็มีมามากเราก็นอนให้มากแล้ว เวลานี้เราบวชเป็นพระ เราต้องบวชความง่วงเหล่านั้นด้วย คือไม่ยอมให้ความง่วงเหล่านั้นก็ครอบงำเมื่อเวลามีกิจ เมื่อเวลาทำกิจอย่างหนึ่งอย่างใดมีนั่งสมาธิเป็นต้นพึงระวัง ความง่วงอาจจะมีได้แต่ต้องต่อสู้ต้องหาอุบายแก้อย่ายอมแพ้ ถ้าเราแพ้ความง่วงก่อนเวลาแล้ว คนอื่นเขาสู้ได้เราสู้ไม่ได้ เพียงแต่ความง่วงเราสู้ไม่ได้แล้วเราจะไปสู้อะไร พระพุทธเจ้าทรงทรมานพระองค์ยิ่งกว่านี้ พระองค์ก็ได้สู้มาแล้ว และบุกบาป่าดง ความเป็นอยู่ของพระองค์อยู่ในวัง ทุกสิ่งทุกอย่างละเอียดอ่อนละมุนละไม เรียกร้องอะไรก็ได้นึกอย่างไรได้อย่างนั้น แต่แล้วก็ทิ้งความสะดวกสบายทิ้งความสุขเหล่านั้นเสีย ออกมาปฏิบัติธรรม จากภาชนะเงินภาชนะทอง มาเป็นกะลามาเป็น บาตรไม้ ในครั้งแรกๆ เที่ยวเดินภิกขาจารฉันอาหาร อาหารในวังจะละมุนละไมเพียงใด ต่างกันกับอาหารของชาวบ้าน พระองค์ก็ยังฉันได้บริโภคได้ จนรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าจะคิดว่า เพราะพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีมาสมบูรณ์ หรือพูดสั้นๆว่ามีบุญมากก็จริง แต่พระพุทธเจ้าทรงค้นธรรมเป็นคนแรก ส่วนเรานั้นเป็นสาวก ศึกษาธรรมที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงสอนไว้แล้วไม่ต้องไปค้นหา เพียงแต่อดทน และตั้งใจ ในการปฏิบัติเท่านั้น เพราะฉะนั้น การที่จะนั่งสมาธิ จึงต้องมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ และความอดทนต่อความเป็นไป พิธีนั่งสมาธิทุกครั้ง เมื่อเวลามาอยู่ส่วนรวมก็ต้องมักจะมีการไหว้พระสวดมนต์ การไหว้พระสวดมนต์นั้นเป็นการกล่อมจิตใจด้วย เป็นการน้อมจิตให้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นการน้อมจิตให้เกิดวิเวก เป็นการกล่อมจิตใจของตนให้เข้าสู่ครองธรรมคือแนวทางสันติกันได้แก่ความสงบ ถ้าหากว่าอยู่จู่ๆจะมานั่งสมาธิจิตใจที่กำลังวุ่นวายอยู่ ไม่ไม่ได้สร้างพื้นฐานไว้ก่อน ความสงบก็จะเกิดขึ้นยาก ต้องอาศัยการไหว้พระสวดมนต์ ให้จิตมี อารมณ์แห่งความสงบ เพราะการสวดมนต์นั้น ได้รู้ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าต่างๆบ้าง หรือข้อใดที่ยังไม่รู้ แต่สวดตามนั้นก็ทำให้นึกถึง คำสวดคำสวดนั้นก็เป็นของพระพุทธเจ้า ทำให้จิตใจของเรารวมลงอยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นส่วนหนึ่งแม้จะเป็นอ่อนๆก็ตาม นั่นคือเป็นหนทางจูงใจ ที่ให้เกิดความสงบ รวมความว่า เราจะนั่งสมาธิ ต้องมีความเข้มแข็งมีความอดทน สิ่งใดที่ไม่ใช่ทางของสมาธิต้องปล่อยวางอันนั้น อารมณ์อะไรที่ไม่ใช่เกี่ยวเนื่องกับพุทโธ ที่จะนำมาภาวนาพึงปล่อยวางอารมณ์นั้น เหมือนบุคคลที่จะเดินไปที่หนึ่งที่ใด ย่อมหาหนทางที่ตรงที่สุดสะดวกที่สุดมุ่งตรงไปทางนั้น ก็จะถึงได้เร็ว ได้สะดวกฉันใด การนั่งสมาธิก็เหมือนกัน อย่าให้มีอารมณ์คดเคี้ยว คืออารมณ์นอกพุทโธที่ภาวนา เลี้ยวไปในอดีตเรื่องราวต่างๆบ้าง โค้งไปตามอนาคตคิดสิ่งที่ยังไม่มาถึงบ้าง อันจะเป็นเหตุให้เกิดล่าช้า เพราะฉะนั้นในธรรมะที่สวดจึงแสดงไว้ว่า สิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึงไม่ต้องไปคำนึงทั้งสองประการ ดูจิตอยู่กับพุทโธในปัจจุบัน ให้มากๆ คำว่าดูจิตนี้เหมือนกับว่าจิตดูจิต คือส่วนหนึ่ง ได้แก่ความรู้สึกนึกคิดของจิต แล้วก็มาดูความรู้สึกนึกคิดของจิต คือตัวผู้คิดตัวผู้รู้ พอนึกว่าพุทธ มีสติดูว่าใครเป็นผู้นึก พอนึกว่าโธมีสติดูก่อนว่าใครเป็นผู้นึกว่าโธ หาผู้รู้ผู้นึกผู้คิด ให้ได้ เมื่อรู้ผู้นึกผู้คิดได้โดยโดยเพียงประมาณก็ดีแล้วก็พยายามทำพยายามทำความรู้นั้น ไว้ให้มั่นคงอย่าปล่อยวางตรงนั้น เหมือนกับเราต้องตั้งใจมองสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พอพบสิ่งนั้น ก็ไม่ปล่อยวางตาในที่นั้นทันที นึกถึงพุทโธก็เหมือนกันใครเป็นผู้นึก ดูผู้นึก ให้รู้ให้เห็น แล้วจึงนึกว่าพุทโธพุทโธด้วยความมีสติต่อไป เห็นผู้นึกอยู่ตรงไหน ดูอยู่ตรงนั้น หรือเห็นผู้นึกดีแล้ว กำหนดลมรู้หายใจเขาออกว่าพุทโธก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเห็นผู้นึกแล้วจะดูผู้นึกไว้ ย่อมกำชับความสงบง่ายขึ้น เพราะฉะนั้น การภาวนาต้องมีปัญญา ช่วยแก้ไขเบื้องต้น ในเวลาที่ในบางครั้งบางโอกาสบางเวลา ความสงบไม่สงบง่ายๆเหมือนเราตั้งใจ พอจะภาวนาให้สงบก็มีสิ่งโน้นสิ่งนี้มานึกมาคิด สิ่งต่างๆที่คิดนั้น <coughs> ถ้าเป็นเรื่องนอกจากภาวนาแล้วให้ถือว่าเป็นขยะ เป็นขยะของจิต เหมือนดังสมัยปัจจุบันนี้เขามีขยะสังคมคือคนที่ ประพฤติไม่ดี คนเหล่านั้นในสังคมไม่ไม่ต้อนรับ อารมณ์ต่างๆทำให้ฟุ้งซ่านก็เช่นเดียวกันเป็นขยะของจิต พึงขจัดอารมณ์นั้นออกไป จิตสงบที่แท้นั่นคือจิตของพระ จิตของพระต้องสงบเพราะพระนั้นหมายถึงสมณะ ผู้ที่มีความสงบกายสงบวาจาสงบใจ จึงควรปลูกฝังทำสมาธิให้เกิดขึ้น วันก่อน ได้พูดถึงที่บอกว่าการนั่งสมาธิเบื้องต้น พยายามตั้งใจแล้วหายใจเข้าออกให้เบาๆ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธให้เบาๆเมื่อเบาๆสนิทได้ดีแล้ว ให้รู้ไปถึงใจ คือใจที่เป็นผู้นึกผู้คิด แล้วจะดูอยู่ตรงนั้นก็ได้ ถ้าอยู่ดูอยู่ตรงนั้น อาการความไม่สงบเกิดขึ้นอีกก็ต้องมาในลักษณะเดิม เพราะฉะนั้นพึงฝึกในลักษณะเดิมที่ฝึก ให้แคล่วคล่อง ให้มั่นคงก่อนจึงค่อยพิจึงค่อยเปลี่ยนแปลงจึงค่อยพิจารณาให้สูงขึ้นไปลึกขึ้นไป หรือ จิตใจสงบเพียงครั้งสองครั้ง อย่าเพิ่งไปวิปัสสนา คือยังไม่ไปต้องไปพิจารณากายอะไรมาก ความสงบเกิดขึ้น พึงพยายามรักษาความสงบให้มากๆให้นานๆให้เกิดความคล่องแคล่ว ให้เกิดได้ทุกวันทุกวันหรือตามความประสงค์ที่จะเกิดขึ้นที่เราต้องการให้เกิดขึ้น ต้องการอบรมจิตให้เกิดขึ้นเมื่อไรความสงบก็เกิดขึ้น ให้เกิดความคล่องแคล่วเสียก่อน อารมณ์ของสมาธิ จึงจะเป็นเครื่องส่องปัญญาให้เป็นวิปัสสนาได้ เหมือนบุคคลทำทาง ตัดเลาะหนทางจากป่าทึบให้ไปทะลุอีกแห่งหนึ่ง เมื่อทำยังไม่ทะลุ จะด้นป่าไปก็รกรุงรัง พร้อมด้วย สิ่งขัดขวางต่างๆมีหนามและอื่นๆเป็นต้น เขาย่อมไม่สะดวกฉันใด จะสะดวกเพียงแต่ ทางตรงที่เราทำให้เสร็จแล้ว ตอนนั้นก็ต้องบุกป่าฝ่าดงไปย่อมไม่สะดวก ฉันใดก็ดี ทำสมาธิ ยังไม่มั่นคง อย่าเพิ่งรีบไปพิจารณา ฝึกอบรมสมาธิให้มั่นคง เพราะสมาธินี้ บางครั้งพระพุทธเจ้า เปรียบเหมือนนคร ในสมัยนั้นเมืองหนึ่งเมืองหนึ่งเขาต้องมีกำแพงหอรบ กำแพงใหญ่ๆกำแพงหนาๆไว้เป็นหอรบเวลาข้าศึกต่างๆยกมา เขาก็ปิดประตูไว้ เอาทหารตรึงไว้ และในพระนครนี้ ก็ต้องมีการฝึกฝนอบรม การฝึกอาวุธการใช้อาวุธให้เกิดความ เชี่ยวชาญชำนาญ จนมั่นใจดีแล้วจึงออกรบ ครั้นออกรบพอเหนื่อยแล้ว หรือเห็นว่ายังไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้ก็ถอยทัพกลับเข้าในเมืองและปิดประตู ตั้งมั่นอยู่ใหม่ ในเมืองเป็นฐานที่ตั้งมั่นฉันใด สมาธิเป็นที่ตั้งมั่นของปัญญา เมื่อสมาธิบริบูรณ์ดีแล้ว พึงใช้ปัญญาเข้าประกอบเหมือนนักรบที่ฝึกในนครมั่นคงเชี่ยวชาญชำนาญดีแล้ว พึงเปิดประตูออกไปรบกับข้าศึกฉันใดก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้น พยายามทำจิตให้สงบให้มากๆเข้าบ่อยๆยังไม่ต้องไปห่วงเรื่องวิปัสสนา แต่สมาธิประเภทที่ต้องใช้ปัญญาเช่นกายคตาสติอสุภกรรมฐาน อันนี้ ยังเป็นในระดับสมาธิอยู่ต้อง ใช้สมาธิระบบนี้เข้าแก้อารมณ์ในบางครั้งเช่นกามฉัน ต้องพิจารณากายต้องพิจารณาอสุภะคือกายที่เน่าแล้ว สมาธิบางอย่างไม่ได้เพ่งไม่ได้นึกอย่างเดียวต้องพิจารณาด้วยความมีสติด้วย ซึ่งจะกล่าวต่อไปในคราวหน้า เพราะฉะนั้น การปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวงก่อนทำสมาธิ จึงเป็นเหตุให้แผ้วผาแผ้วถางอารมณ์ต่างๆมา ไม่ให้เกิดมาวุ่นวายกับจิต ความตั้งใจถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ฝึกให้บ่อยๆมากๆนานๆเข้าใจย่อมค่อยๆเพิ่มพูนสมรรถภาพ ให้แก่ความเข้มแข็งเข้มแข็งทางจิต ค่อยๆเกิดขึ้น เหมือนบุคคลผู้บริหารกาย เพาะกาย จะทำในวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์ให้ร่างกายกำยำเป็นนักกล้ามนักเนื้อย่อมเป็นไปไม่ได้ ย่อมต้องอาศัยการเวลานานๆฉันใด การฝึกจิตให้เข้มแข็งก็เช่นเดียวกัน แต่ต้องมีความตั้งใจจริงใจต่อการประพฤติปฏิบัตินั้น ดังได้กล่าวมาแล้วว่าบทฝึกสมาธิเบื้องต้น ที่ได้แสดงไปแล้วนั้น ถึงจะมีรูปการอื่นประการใดในสุดก็ลงแบบเดียวกันหมด คือการทำสมาธิทุกครั้งไม่ว่า ในแบบอบรมแบบไหน ก็ต้องปล่อยวางอารมณ์อื่นๆไม่ให้มากวนใจ และตั้งอารมณ์ขึ้นอันหนึ่งอันใดไม่พุทโธธัมโมสังโฆหรืออาการอื่นๆซึ่งจะเป็นไปเพื่อความสงบให้เกิดขึ้นกับจิต จิตที่ถูกฝึกอยู่กับอารมณ์อย่างเดียว บ่อยๆเข้ามากๆเข้าจิตก็โอนตาม จิตถึงจะมีสภาพหวั่นไหวง่ายหลุกหลิกง่ายแกว่งไฟง่ายก็จริง แต่เมื่อมีสติคอยคุมให้ฝึกอยู่ในอารมณ์เดียวบ่อยๆ จิตก็เป็นความ จิตก็เกิดอารมณ์ความสงบได้ไม่ยากเช่นเดียวกันเมื่อมีสติคุมอยู่ได้การฝึกจิตให้มีอารมณ์เดียวต้องอาศัยสติ และเมื่อจิตมีอารมณ์เดียวก็คุมสติคือทำให้สติเพิ่มพูนขึ้นแท้ที่จริงแล้ว เมื่อสติมากขึ้นคุมจิตได้จิตก็สงบ ความสงบก็อยู่ที่ ที่จิตและมีสติอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันอย่างสนิทสนม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จึงเป็นเหตุให้เกิดความสงบในขณะจิตสงบแล้ว แม้ในขณะนั้นเราจะมีความรู้สึกนึกคิดไปเรื่องราวต่างๆ แต่ก็จะกลับมาหาจิตโดยอัตโนมัติ ถึงจะปล่อยวางอย่างไรก็ต้องกลับมาหาจิตโดยอัตโนมัติ เหมือนเชือกหรือลวดสปริง ที่ยืดออกไปแล้วก็กลับเข้ามา จิตที่สงบแล้วแม้นึกอื่นๆก็จะดึงเข้ามาหาความสงบตามเดิม แต่ถ้าหากว่ายังไม่ชำนาญ เพิ่งเป็นใหม่ๆเมื่อนึกออกไปข้างนอกก็อาจจะไปเลยก็ได้ คือหมายความว่าคืนความสงบไปเลย เพราะฉะนั้นผู้สงบใหม่ๆจึงต้องรักษาความสงบไว้ อย่าดีใจอย่าตกใจ ดูความสงบของจิต ในความเป็นกลางๆด้วยความมีสติ อย่างสม่ำเสมอ ให้ต่อเนื่องนานเท่าไรก็ยิ่งเป็นผลดี คือจะเป็นผลดีในวันหน้าคราวหน้าได้แก่ตอนใช้ปัญญาเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจอบรมจิตของตนด้วยการเจริญสมาธิภาวนาดังกล่าวมาแล้ว เพื่อฝึกฝนฝึกหัด และขจัดอารมณ์คือนิวรณ์ต่างๆให้เบาบางสลายไปจากจิต ให้จิตถึงซึ่งความสงบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อไป